ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับลุงป้าน้าอานะครับชาว YouTube ทุกท่านครับผม ครับผมอยู่กับผมนะครับ YouTube นายเท่ดูดันทุ่มไทย Channel นะครับ ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับ จักรกลการเกษตรต่างๆเนาะอ่ะโอเคครับวันนี้ก็ พามาดู ยกล่องเนาะยกล่องมันสำปะหลังนะครับผมโดยใช้หาง บุกเบิกนะ ตัวนี้เป็นหาง3นะครับแต่ว่า ถอดกระทู้ออก2กระทู้นะครับ ก็จะเหลือไว้1กระทู้ ก่อนอื่นก็จะมาแนะนำนะครับตัวนี้เป็น โครง CMT นะครับผม เป็น3กระทู้ ประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวนี้เป็นของ ไคเฮงหลีนะครับผม ผมมีอยู่2โครงนะครับ ตัวนี้เป็นหางรถใหญ่นะครับ เป็นหางรถใหญ่แต่ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กเป็นตัว3กระทู้เนาะ มันเป็นก้านสั้นนะครับ ส่วนอยู่ตัวอยู่ที่บ้านนะครับเป็นไคเฮงหลี ตัวนี้จะเป็น ก้านยาวครับ4กระทู้ จะยาวกว่าตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับรถใหญ่แต่ว่าวันนี้เราได้นำมา ทำเป็นหางยกล่องนะครับผม เอามาใส่เจ้าตัวยุงนะครับ L3608 นะครับ นี่ครับมาชม ร่องที่เรา ทำการทดลองไปเมื่อสักครู่นะครับ ตัวนี้ก็ได้ ส่วนตัวนั้น มาทดลองแรกๆครับผมตัวนี้ก็ กำลังได้ประมาณ3ร่องครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ มาทดลองตอนแรกๆผมรู้สึกว่ามันใหญ่ไปครับ ร่องมันใหญ่ไป ก็เลยขยับเข้าอีกครับบีบเข้าอีก <laughs> ก็แปลกๆครับผม <laughs> หลายท่านก็ อาจจะเห็นคุ้นหูคุ้นตาแล้วนะครับเนาะ ว่าวันนี้เราก็ได้ มาทำให้ดูอีกคลิปนะครับผม ยกล่องตัวนี้จะปลูกมันแล้งนะครับ ปลูกฝาแล้งเนาะ ในที่ประมาณ2ไร่กว่าๆครับ ข้อดีก็คือ ได้ลึกครับตัวนี้ ส่วน เรามาไถแปรไว้มาก่อนมันไม่ค่อยลึกครับเพราะว่ามันหญ้ามันเยอะ แล้วก็เป็นเศษฟางเยอะด้วยครับ ไถไม่ค่อยลง เราได้เอาผ่านตัวนี้รู้สึกว่าโอ้ลึกดีครับ น้ำหนักมันได้เนาะแล้วก็เป็น กระทู้เดียวด้วย รู้สึกว่า ร่องอาจจะสูงกว่า หางยกร่องปกติเนาะ สูงกว่าครับ ตัวนี้จะเป็น CMT นะครับเดี๋ยวก็ ผมจะมา ให้ดูนะครับเนาะ <laughs> โอ้ย มาก็ได้ นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวจะไถให้ดูเนาะ ตอนนี้มันไม่มีคัดท้ายครับรู้สึกว่ามันจะบังคับรถหน่อย ไล่เติบผุนแล้วครับ บังคับรถมันบังคับรถไล่เติบผุนแล้ว มันเป๋เนาะมันโม มีคัดท้ายเราต้องหาคัดท้ายมาใส่นะครับ ถ้าจะให้ดีตัวนี้มันไม่เยอะครับ2 ไร่เดี๋ยวผมก็ถอด เก็บแล้วครับ ถ้าจะให้ดีจะให้งามจะให้ตรงนะครับ ต้องหาคัดท้ายมาใส่ครับมันจะไม่แพ้สู้ แพ้รถเราเนาะ ประมาณนี้ครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ เผื่อ พี่น้องท่านใดเนาะอยากลองทดลองดูเหมือนกันเนาะ ดีครับข้อดีคือเสียบได้ลึกไถได้ลึก แล้วก็ดินไม่แน่นครับข้างล่างดินไม่แน่น ผมลองเสียบโอ้ลงลึกครับ ลึกๆดีครับ ถือว่าผ่านครับถ้าได้แบบนี้แต่ว่าข้อเสียมันก็คือมันช้าครับ ไปกับ มันจะไปกับ2 เที่ยวต่อ1ล่องเนาะประมาณนี้ครับผมอ่ะ โอเคครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับ ในที่ประมาณ2 ไร่2 ไร่2 งานประมาณนี้ครับผม ประมาณ2 ไร่ครึ่งครับผม เนื้องานเราก็จะได้ประมาณนี้ครับ นู่น ข้อดีก็คือ ดินไม่แน่นนะครับแบบนี้ดินไม่แน่น เราจะสามารถเสียบลงได้ง่ายเนาะข้างล่างจะมีแต่หญ้าทั้งนั้นเลย เนี่ยครับที่ปั่นกระจายฟางไว้นะครับ อันนี้ไม่ได้จุดครับไถได้เลย ช่วงเรามาเกี่ยวมันก็มีน้ำหน่อยเนาะ ถือว่าเน่าเร็วครับผม ส่วนรองเจ้า42ก็ฝั่งนั้นครับไถยากกว่า ครับ แต่ข้อเสียมันก็คือมันช้านะครับ ช้าแต่ชัวร์เนาะ ถือว่าได้เนื้องานออกมาที่ดีครับผม ปริมาณร่องความกว้างก็เท่าๆฝานยกร่องครับแต่ว่า มันจะสูงกว่านิดหน่อยเนาะ ประมาณนี้ครับผม ฝีมือก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ยกเนาะ เรื่องมันสำปะหลังนี่ไม่ค่อยถนัดนะครับผม <laughs> ไถแต่นาครับ ส่วนมากก็จะเป็นงานไล่ดิน ครับ รถใหญ่ อ่ะโอเคครับผม สูตรนี้ก็ถือว่าผ่านครับ ถ้าเรามีคัดท้ายดีๆมันก็ สามารถขับง่ายขึ้นเนาะมันไม่แกว่งซ้ายขวาเนาะ นี่รถมันเป๋ครับเป๋ซ้ายเป๋ขวา ไม่นิ่งนะครับมันไปไม่นิ่ง ร่องเรามันก็จะไม่เสมอนะครับ จะมีที่ใหญ่ที่เล็กที่เกี่ยวเนาะ ถ้าใส่คัดท้ายดีๆนะโอ้ ไถสบายครับผม ช้าครับช้าแต่ชัวร์ชัวร์งานออกมาดีครับผมเนื้องานดี ประมาณนี้ครับผม ส่วนร่องที่เราเดินนี่ก็เดินง่ายครับ เพราะว่ามันจะเป็น หน้าดินนะครับสาดมากบ มันจะไม่แข็งนะครับ เพราะว่ามันไถลึกลึกครับตัวนี้ ข้อดีคือลึก อ่ะโอเคครับเมื่อกี้เกือบติดตรงนั้นครับ <laughs> มันลึกไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับผมเอ้าเจอกันคลิปหน้านะครับ งานก็ประมาณนี้ครับ ผมให้ผ่านนะครับตัวนี้อ่ะโอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ